คนงามมาแล้ว เออบักจอยออกมา โอเค น้องวิ่งเลย ไปตีโดนบักจอยเอา ดึงโซ่เหรอ ฮ่าฮ่าดึงให้ถึกเด้อ ไม่ เออเราไม่น่าไปท้ามันเลย สวัสดีจ้า งุย skin น้องแม็ก skin นี้ เป็ดน้อยกาบกาบ เราชอบมากเลย น่ารักอ่ะ เออ ชื่อ skin เป็นภาษาอังกฤษ เราไม่กล้าอ่านออกเสียง เพราะกลัวอ่านไม่ถูกต้อง รบกวนทุกคนอ่านเอาเองเด้อ นี่ขอเต้นสักหนึ่งบทเพลงก่อนที่เราจะไปออกรบกันนะแก ป่ะ เริ่มเลย ช่วงนี้ก็มาในแบบบันทึกหลังแมทบ่อยหน่อยนะ เกิดแถวโรงงานมาปั่นเครื่องนี้ก่อนละกัน เอาว่าไงจ๊ะ องครักษ์ตัวน้อย เจ้าจะมาแย่งหุ่นปั่นเหรอ หืม วันนี้ก็มากับน้องๆชาวแก๊งเหมือนเดิมนะจ๊ะ มีน้องจัสไมล์น้อง Game แล้วก็น้องจาสวบ อ้าว หันเจอน้องจาสวบซะแล้ว จุกยับยับห้าเครื่องไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะปั่นให้พวกเจ้าเอง เฮ้ เราเอาหุ่นไว้เครื่องนี้ละกัน และเราก็ไปปั่นเครื่องอื่น เราคือมือใหม่แห่งการคุมหุ่น อาจจะดูเด๋อด่าหน่อยนะจ๊ะ ฮันก็ไม่รู้ไล่น้องอยู่แถวไหนนะ เออ ไป เอ้า แต่ทำไมหัวใจเต้นแรงแถวนี้ เออ เห็นแล้ว หันไล่น้องมาแถวโรงงานเลย หุ่นนะ เอ้า อยู่ตรงนี้ กวางนี่ว่า เออ เฮ้ย ตีบ่ถึก ยังไง ยังไง เอ๊ะ เออ มันไปไล่น้องต่อ โอเค เครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เครื่องข้างหน้าก็อยู่ไกลเกิน ไหนดูสิ ฮะ เอ้า มันมา โอ้ย บักจอยกูสิ้นชีพเลย กดวิ่งหลบไม่ทัน เออ เครื่องก็ยังไม่เสร็จ สงสัยต้องวนกลับไปซ้ำแล้วนะ เอ้า หัวใจเต้นแรงว่ะ เออเออมันจะเจอเราไหม แอบเสียบก่อนนะ เสียบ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  เออ มันไล่น้อง จุกมันให้ได้เด้อ สิงเลย เหลือหุ่นอยู่นิดเดียว ใช้อะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้อ เสียดายหุ่นจริงๆ มา ไปหาเครื่องอื่นปั่นต่อ เครื่องเพิ่งเสร็จไปเครื่องเดียวเอง น้องก็จุกได้นานอยู่นะ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้ว เอ้า พูดปุ๊บโดนตีปั๊บ จุกมันเลยเด้อ พี่จะเป็นกำลังใจให้เจ้าอยู่ห่างๆ เฮ้แต่หัวใจเต้นแรงแถวนี้ ฮึโดนตีล้มไปเลย อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ยังไงล่ะ มันจะเอาไปนั่งตรงไหน อ๋อไปทางนู้นโอเค เอาจ้าสามาย โดนอุ้มตีออกมาก่อนเด้อระวังร่มสองสยองขวัญไม่ไหวกันนะจ๊ะ น้องสาวน้อยกำลังวิ่งไปช่วยจ้าสามายมานี่มานี่คอยสิรักษาเจ้าเอง ช่วยกันให้ได้เด้อเครื่องก็เพิ่งเสร็จไปสองเครื่อง ดูเงาน้องเหมือนน้องกำลังพยายามยื้อเฟสระวังด้วยนะ โอเคเราไปปั่นไฟต่ออ้าวน้องโดนตีช็อกสุดขีด อือเอาแล้วงานยากอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรสงสารน้องเลย งั้นดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปช่วยเองเออ ช่วยกันได้แล้วแต่ก็เจ็บกันหมดงั้นก็เหลือเราคนเดียวแล้วแหละคนงามกำลังไปช่วยแล้วเด้อ เอาไงอีกกวางเอาไงอืมเอามันกลับมาเฝ้าแล้ว เอาสิ เราจะลองคุมหุ่นออกมาบังตัวเราดูสิเราจะทำได้ไหม คนงามมาแล้วเออบักจอยออกมาโอเคน้องวิ่งเลย ไปตีโดนบักจอยเอา น้องผักกระดาษอีอ้าวแต่มันไม่ได้ตามเรามามันไปตามน้องต่อ เออน้องโดนตีล้มแล้วพวกเราก็เจ็บกันหมด ใครจะไปช่วยได้ล่ะทีนี้ บักจอยก็ไม่เหลือสงสัยตานี้จะต้องหาทางลับลงอีกแล้วไหมเนี่ย น้องกำลังรักษากันอยู่งั้นก็ไปช่วยกันให้ได้เด้อพี่จะกลับไปซ้ำเครื่องเดิมก่อน น้องก็คงไม่ได้ไปช่วยกันแล้วแหละเอ้าเจ้าสมัยโดนตีเจ้าโดนมาร์กนะ รักษากันอยู่ห้องวีมันก็เห็นพวกเจ้าคือเก่านั่นล่ะ ฮึลาก่อนนะน้องเกมบินไปแล้วหนึ่ง และน้องๆก็กลับมาเจ็บกันอีกเอาโดนตีล้มไปเลย แล้วน้องก็เลยเฟด รอบนี้ก็ต้องบิน ฮึลาก่อนนะ มารักษากันเดี๋ยวรักษากันเสร็จพี่จะต้องรีบไปหาดูทางลับแล้วแหละ เพราะดูทรงแล้วเหลือสองคนกับอีกสามเครื่องแบบนี้ มันคืองานยากของพวกเราชัดๆเอ๊ะเห็นเงากวางอยู่ไกลๆนู้นมันกำลังเดินหาอยู่ ฉันใช้จิตสัมผัสดูแล้วมันอาจจะเดินมาทางนี้ก็เป็นได้นั่นไง หัวใจเต้นแรงวูบหนึ่งงั้นเดี๋ยวขอมาดูทางลับตรงนี้ก่อนมีบ่นี่ตรงนี้ไม่มี ตรงกลางล่ะมีไหมหนอขอวิ่งไปดูแป๊บ
โอ้ยละโน วิ่งอย่างรวดเร็วมาเลยเอมีบอตรงกลางก็ไม่มี
ก็คงต้องเป็นมุมหลังบ้านเล็กแล้วสินะโอ้ย ใส่อ๋อโอเคทางลับอยู่ตรงนี้ส่งข้อความบอกน้องแล้ว งั้นเราขอเปิดกล่องหาของใช้แป๊บนะน้องก็น่าจะกำลังปั่นไฟอยู่ ได้ปลอกแขนก็ยังดี กวางก็ไม่รู้หาอยู่แถวไหน เฮ้ยอีกากินหัวว่ะไม่นะ เอ้ามันไปเจอน้อง เออโดนตีล้มไปเลยเอาแล้ว งั้นเดี๋ยวรอดูก่อนน้องจะได้นั่งตรงไหนแต่กวางมันน่าจะเห็นแล้วแหละว่าเครื่องนี้สั่น เอาไงดีฮะถ้ามันวางน้องแล้วมันต้องมาแถวนี้แน่นอน เอาตีเป็นไงเป็นกันวะอยากมาตรงนี้ก็มาหรอก อ๋อเห็นแล้วน้องนั่งอยู่แถวแถวสองไม้โอเค นั่นไงหัวใจเต้นแรงเดี๋ยวพี่จะไปช่วยเจ้าเองฉันมีปลอกแขนนะแค่ตามใดก็ตามมาโลด มันน่าจะตามมาอยู่แต่เราก็ไม่ได้มองหลังเออขอให้ทันเฟสเด้อพี่กำลังไปช่วยเจ้าแล้ว แต่ก็ไม่เห็นได้ได้โอเคทันเฟสอยู่ไปไปเลย ตอนนี้วิ่งอย่างเดียวมันมาแล้วต้องแยกกันก่อนนะไม่งั้นพี่อาจจะไปช่วยเจ้าไม่ได้ถ้าพี่เจ็บ แยกก่อนแยกก่อนเจ้าจุกมันเลยค่อยจะไปปั่นไฟให้เอง หวังว่าน้องจะจุกได้นะ เอาโดนตีล้มไปซะแล้ว อืมงั้นขอเปิดกล่องก่อนเผื่อจะได้ไปช่วยน้องอีกรอบเฮ้หัวใจเต้นแรงมันมาแถวนี้เหรอ ฮะ ฮะ ยังไงยังไงมาบอ มันยังไม่หิวน้องแสดงว่ามันอยากเก็บเราสินะเฮ้อย่าพึ่งมาเด้อขอเปิดกล่องให้เสร็จก่อน หัวใจเริ่มเต้นแรงแล้วใสใสมันอยู่ทางใดอ๋อเห็นแล้วหมาตีโอ้ยดักหน้าเลย เรามีไม้คทาค่ะ เออมันรู้ว่าเป็นเงามันก็ยังตีเนาะเออ ตามใดก็ตามมาบอกไว้ก่อนนะคะน้องแม็กคนนี้จุกยับเอ้ยนะคะจะบอกให้ เออ ดึงโซ่เหรอเฮ้อดึงให้ถึกเด้อ ไม่ เออเราไม่น่าไปท้ามันเลย เอาน้องลุกเองแล้วเหรอพี่เพิ่งสังเกตมัวแต่จุกกับอีกวางอยู่ งั้นเจ้าก็ไปเปิดไฟเลยนะพี่จะจุกมันเองใส่ใส่ตีกะบ่ถึก เอ้ากวางข้างว่ะมันพุ่งไปไหนของมันเฮ้อเฮ้ออยากหัวขวนคักๆเดี๋ยวนะน้องวิ่งมาเออ โอ้ยน้อง ไม่ต้องมาช่วยพี่ รีบไปซะ ไปหาทางลับลงเลย ไม่งั้นเจ้าอาจจะเป็นรายต่อไปนะ ทางลับอยู่หลังบ้านเล็ก ไม่รู้น้องจะรู้หรือเปล่า อืม เอ้า น้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยสิรอดบ่น้อง แล้วอีกวางก็วนอยู่แถวนี้ ช่วยพี่ยากนะ ช่วยไม่ได้แน่นอน ค่อยๆย่องย่องแอบแซบไปหลงทางลับนะ พี่ขอจากไปอย่างสงบ
ดู มันเดินวนเวียนอยู่ หูมันก็น่าจะขึ้นแล้ว มันคงรู้แล้วแหละว่าน้องอยู่แถวนี้ งั้นก็บอกลาล่วงหน้าเลยละกันนะ พี่จะร้องเพลงเป็นกำลังใจให้เจ้า ก่อนที่อีกวางมันจะไปเจอเจ้านะ ลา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 
เออมันไปเจอน้องแล้ว ไม่นะ จุกมันให้เลย เออ เออ น้องไม่รอด สะใจมึงโบอีกวาง เก็บสีชิวๆเลยสินะ เฮ้ย ลาก่อน